รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนานะครับ
ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา
ทุกเช้าวันพุธตีห้าครึ่งเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับเราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทางช่อง
แข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย
สิบเอ็ด ครับอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะเป็นปีสากลแห่งสหกรณ์นะครับซึ่งในปีสากลแห่งสหกรณ์นั้นจะมีความสำคัญอย่างไรและมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างนั้นสามารถติดตามรายละเอียดได้ในรายการของเราสัปดาห์นี้นะครับส่วนในช่วงแรกนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบรรยากาศของหนึ่งในสหกรณ์ที่มีความโดดเด่นติดตามได้จากช่วงของสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปดู นม นม และนม ว่าด้วยเรื่องโคนมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโคนม สหกรณ์โคนมแห่งนี้ แห่งนี้ และก็แห่งนี้ ส่วนโคนมตัวนี้จะเป็นของสหกรณ์โคนมที่ไหน และน่าสนใจอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นจำกัดนะครับ ได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ เรามีสมาชิก ร่วม หนึ่งพันสองร้อย รายนะครับวัวนมนี่ร่วม สี่หมื่น ตัว นะครับ นมดิบออกวันละ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตันต่อวัน นะครับเป็นเป็นที่มานะครับสาเหตุที่เรามาคือคือเกิดจากความยากลำบากของประชาชนนะครับเราเกิดจากความอยากอยากจะมีอยู่มีกินนะครับเพราะการเลี้ยงวัวนมนี่ไม่เป็นภาระของของสังคมแล้วก็มันมีรายได้ที่มั่นคงคือเช้ากับเย็นแล้วก็มีความสุขในครัวเรือนคือพ่อกับแม่ลูกได้ช่วยกันทำงานนะครับในในฟาร์มของตัวเองเป็นเจ้าของกิจการเอง
ในส่วนของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นจำกัดเนี่ยเราถือว่าเราเป็นธุรกิจครบวงจรนะครับเริ่มตั้งแต่เราส่งเสริมการเลี้ยงก็คือสมาชิกสหกรณ์นะครับเพื่อเมื่อสมาชิกสหกรณ์เนี่ยมีน้ำนมดิบก็มาส่งที่สหกรณ์หลังจากนั้นเนี่ย นะครับเมื่อเรารับน้ำนมดิบเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ส่งให้กับโรงงานนะครับขายน้ำนมดิบให้กับบริษัทโฟร์โมสฟิสแลนด์ประเทศไทยอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็มาทำในส่วนของโรงงานผลิตภัณฑ์นมของเรา ธุรกิจโรงงานนม ยู เอส ที พาสเจอไรส์เนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจที่สร้างผลกำไรนะครับธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่ทำกับสมาชิกในห้ากำไร ธุรกิจอะไรที่ทำกับบุคคลภายนอกเนี่ยก็ต้องมีกำไรเพราะฉะนั้นในส่วนของโรงงานผลิตภัณฑ์นม ยู เอส ที และพาสเจอไรส์เนี่ยเป็นธุรกิจที่เราทำกับบุคคลภายนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของกำไรโดยเฉพาะปีที่ผ่านมาเรามีกำไรจากในส่วนของธุรกิจเนี่ยประมาณห้าสิบกว่าล้าน
คุณผู้ชมคะสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นจำกัดจังหวัดสระแก้วแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งในสหกรณ์ที่ให้บริการแก่สมาชิกของสหกรณ์อย่างครบวงจรค่ะเรียกว่าให้บริการกันตั้งแต่กระบวนการเลี้ยงโคนมการรับน้ำนมดิบไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์นมจนถึงการผลิตอาหารสัตว์เพื่อจัดจำหน่ายให้กับสมาชิกในราคาที่ยุติธรรมค่ะ
ในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้วนะครับได้งานได้ให้การช่วยเหลือแนะนำสหกรณ์นี้มาตลอดนะครับในเรื่องความรู้ในเรื่องการเลี้ยงโคนมเนี่ยในส่วนของสำนักงานสหกรณ์ประสานงานกับกรมปศุสัตว์นะครับให้มาให้ความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงในการสร้างโรงงานสัตว์ก็ต้องลงทุนอีกเช่นกันนะครับกรมส่งเสริมสหกรณ์โดยเฉพาะเรื่องเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ก็ได้ให้การสนับสนุนนะครับให้กู้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อสร้างโรงงานขึ้นมาเพื่อรองรับในส่วนนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะบรรดากล่องนมที่เห็นกันบนหน้าจอนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้และผลกำไรเป็นกอบเป็นกำให้แก่สหกรณ์และสมาชิกสหกรณ์ค่ะอีกทั้งทางสหกรณ์ยังได้ส่งน้ำนมดิบให้แก่บริษัทนมชั้นนำของประเทศและยังนำมาผลิตเป็นสินค้าแบรนด์ของตนเองด้วย
สมาชิกที่นี่ ค่อนข้างดีมีความเป็นอยู่ดี เนื่องจากสหกรณ์โคนมน้ำเย็นนั้นได้ดูแลสมาชิกในทุกๆเรื่อง อาหารสัตว์ที่สหกรณ์ของเราก็มีการผลิตเอง ราคาก็ค่อนข้างถูกกว่าท้องตลาด น้ำนมดิบก็ราคาค่อนข้างคุณภาพนะครับ
ปัจจุบันอาชีพการเลี้ยงโคนมมีมากมายหลายพื้นที่ทั่วประเทศนะคะ แม้ในบางครั้งเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพนี้จะได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ แต่ก็ไม่ทำให้พวกเขาละทิ้งอาชีพนี้ค่ะ เพราะทุกคนรู้ดีว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มอบให้แก่พวกเขา จึงทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์และพร้อมจะรักษาอาชีพนี้ไว้ให้กับลูกหลานต่อไปค่ะ
ท่านผู้ชมครับ จากข้อสรุปของที่ประชุมใหญ่สมัชชาสหประชาชาตินะครับที่เห็นตรงกันว่าอยากจะให้สมาชิกในแต่ละประเทศนั้นใช้โอกาสในปีหน้าเนื่องในปีสากลแห่งสหกรณ์นะครับรณรงค์ส่งเสริมและยกระดับการรับรู้บทบาทความสำคัญของการนำระบบสหกรณ์ไปใช้พัฒนาระบบเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมนะครับซึ่งในส่วนของประเทศไทยเองนั้นมีความสำคัญและมีเหตุผลอย่างไรในการยกระดับมาตรฐานของสหกรณ์ไทยให้ก้าวสู่ระดับสากลช่วงนี้อยากให้ท่านผู้ชมไปฟังคำตอบจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านสมชายชาญณรงค์กุลจากช่วงนี้ครับคุยกันยามเช้ากับชาวสหกรณ์
ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ผมมีโอกาสได้เปิดหนังสือสำคัญเล่มหนึ่งหนังสือชื่อญาณสัมปันนธรรมานุสรณ์ อนุสรณ์เนื่องในงานพระราชทานเพลิงศพถวายแด่พระสรีระสังขารพระธรรมวิสุทธิมงคลและหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ที่อุดรธานีเมื่อวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ที่ผ่านมา ได้อ่านแล้วมีคติหลายอย่างที่ผมถือว่าเป็นเรื่องที่เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้ในวงการสหกรณ์เช่นเดียวกันนะครับวันนี้คงไม่ใช่แค่มีในประเทศไทย ไม่ใช่มีประวัติศาสตร์ในประเทศไทยที่เราได้เรียนรู้แต่มีเรื่องราวต่างๆที่กระจรกระจายไปมากมายเมื่อมีคนมากคนขึ้นมากกลุ่มขึ้นมากประเทศขึ้นก็มีเขาเรียกว่าองค์กรกลางในการที่จะเป็นแกนกลางในการจัดงานงานหนึ่งงานใดขึ้นมา ซึ่งปีนี้เนี่ย องค์การสหกรณ์ได้ประกาศให้เป็นปีสหกรณ์สากล ภายใต้ข้อเห็นด้วยและเห็นชอบขององค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น กับภายใต้ข้อเสนอของ ยู เอ็น นั้นประกาศให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นปีสหกรณ์สากลซึ่งประเทศสมาชิกจะได้มีโอกาสเฉลิมฉลองทบทวนรวมทั้งแสวงหาความร่วมมือระหว่างกัน เพราะฉะนั้นการที่ประเทศไทยเป็นหนึ่งในสมาชิกองค์การนานาชาติหรือ ยู เอ็น และเป็นสมาชิกขององค์กรที่เกี่ยวข้องกับการสหกรณ์ของโลกแล้วเนี่ย เราจะได้ร่วมกันจัดงานเนื่องในโอกาสวันงานสหกรณ์สากลในปีนี้ด้วยและที่สำคัญประเทศไทยก็ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมรัฐมนตรีที่ควบคุมดูแลงานสหกรณ์ของประเทศในแถบเอเชียแปซิฟิกด้วยสองงานนี้จะสามารถที่จะดำเนินการได้เป็นอย่างดียิ่งปีนี้เราต้องร่วมมือกันในการเป็นเจ้าภาพและผลักดันให้งานวันสหกรณ์สากลของประเทศไทยนั้นเป็นที่ยอมรับและสามารถจะนำไปสู่ขบวนการการแก้ไข ปัญหาพื้นฐานทางโครงสร้างปัญหาทางเศรษฐกิจของประเทศรวมทั้งความเป็นอยู่ที่เราผ่านวิกฤตมาครั้งแล้วครั้งเล่าในปีหน้าควรจะเป็นปีที่เราพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปสหกรณ์เป็นส่วนหนึ่งครับของการพัฒนาและโดยยิ่งสหกรณ์สากลนั่นคือสหกรณ์ได้รับการยอมรับในความเป็นสากลของกระบวนการในการจัดการและการดำเนินการพัฒนาประเทศเราครับ
ท่านผู้ชมครับในปีหน้านะครับประเทศไทยจะได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมรัฐมนตรีด้านการสหกรณ์ในระดับภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกครั้งที่เก้านะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สอง มีนาคมนะครับซึ่งประเทศไทยเองในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็จะใช้โอกาสนี้นะครับเนื่องในปีสากลแห่งสหกรณ์มีการเปิดตัวกิจกรรมต่างๆขึ้นและเรื่องนี้นี่เองนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันในช่วงนี้กับท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านรองจิตรกรสามประดิษฐ์นะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเรานะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราคุยกันเลยแต่ว่าต้องย้อนเท้าความให้กับท่านผู้ชมได้เห็นภาพกันก่อนว่าปีสากลแห่งสหกรณ์นั้นมีความสำคัญยังไงบ้างครับท่านรอง
เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง องค์การสหประชาชาติบอกว่าในการประชุมใหญ่นะครับขององค์การสหประชาชาตินะครับครั้งที่ หกสิบห้า กำหนดให้ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเป็นปีสหกรณ์สากล
ครับ
การเป็นปีสหกรณ์สากลนั้นนะครับองค์กรสหประชาชาตินะครับท่านเรียกร้องสามอย่าง ข้อแรกนะครับเรียกร้องให้องค์การสหประชาชาติเนี่ยนะครับให้ความสำคัญนะครับเกี่ยวกับการสหกรณ์นะครับเพราะว่าสหกรณ์นะครับเป็นองค์กรหลักทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมที่จะช่วยยกระดับฐานะนะครับความเป็นอยู่ของสมาชิกและก็ประชาชนทั่วไปนะครับให้มีความอยู่ดีกินดีขึ้นนะครับข้อที่สองนะครับให้ทุกประเทศนะครับรณรงค์ส่งเสริมการสหกรณ์เพราะว่าเรื่องของสหกรณ์นั้นนะครับเป็นเรื่องของประชาธิปไตย
ครับ
นะครับแล้วก็ช่วยให้การเรียนการสอนนะครับการรับรู้เรื่องของประชาธิปไตยนะครับในโลกนี้นะครับมีความสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นแล้วก็ข้อที่สามนะครับเรียกร้องให้รัฐบาลนะครับที่เป็นสมาชิกขององค์กรสหประชาชาตินะครับดูแลนะครับกฎหมายเรื่องสหกรณ์
อืม ครับก็คือหัวข้อและก็สาระหลักสำคัญที่จะเกิดขึ้นในระหว่างการประชุมรัฐมนตรีด้านการสหกรณ์ด้วยนะฮะ
ครับ
ท่านรองก็คือทั้งมีเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตทั้งเรื่องของการส่งเสริมระบบประชาธิปไตยนะฮะแล้วก็
ครับ เรื่องของการพัฒนาสหกรณ์
เรื่องการพัฒนาสหกรณ์ให้ดียิ่งขึ้น
ครับผม
นะครับแล้วก็เรื่องของกฎหมายด้วยที่เอื้อต่อการพัฒนา
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะฮะที่ท่านรองบอกว่าเป็นปีสากลแห่งสากลเนี่ยหรือปีสากลสากลก็ตามแต่เนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรที่กรมส่งเสริมสหกรณ์จะดำเนินการบ้างครับ
เราได้เตรียมการมาหลายปีแล้วครับ
ครับ
เรื่องแรกเลยนะครับเนื่องในโอกาสปีสหกรณ์สากลแห่งนี้นะครับเอ่อเรานะครับได้รับเกียรตินะครับให้เป็นเจ้าภาพประชุมรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการสหกรณ์นะครับ
ครับ
ในแถบเอเชียแปซิฟิกนะครับเรื่องที่สองนะครับเราจะประชุมนะครับคณะทำงานของ
ฮะ
อาซีแดก อาซีแดก นี้นะครับถ้าแปลเป็นไทยนะครับคือศูนย์พัฒนาสหกรณ์การเกษตรในอาเซียนทุกคนต้องรู้นะครับหนึ่งมกราคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด
อืม
อีก สามสิบหก เดือนครึ่ง
ครับอีกประมาณสามปี
นะครับ สามปีสามสิบหก
ครับ
เดือนครึ่ง
ครับ
เราจะเจอนะครับในเรื่องของอาเซียน เออี
การเปิดเสรีอาเซียน
ซี ที่ทุกคนเห็น ครับผมและเรื่องที่สามนะครับเรานะครับได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพนะครับประชุมนะครับผู้แทนสหกรณ์ในอาเซียนสิบประเทศนี้เช่นกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการมาทำธุรกิจเชื่อมโยงตลาดเรื่องข้าวกันเพราะประเทศในอาเซียนเราเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องข้าวเป็นหลักครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็มีการพูดคุยในระดับเอเชียแปซิฟิก
ครับ
แล้วก็ระดับเล็กลงมาก็คือระดับอาเซียนเป็นความร่วมมือทั้งในส่วนของด้านสหกรณ์เองแล้วก็ภาคการเกษตรด้วยส่วนหนึ่ง
ครับผม
นะครับก็จะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตไปพร้อมๆกันแล้วก็เตรียมพร้อมรองรับกับการเปิดเสรีการค้าอาเซียนในอีกประมาณสามปีกว่าๆเนี่ยแหละฮะซึ่งจริงๆแล้วก็ถือว่าอีกไม่นานนะฮะ
ครับ ครับผม อีกไม่นานครับผม
ท่านรอง ทีนี้ในส่วนของกิจกรรมต่างๆที่หลักๆที่ท่านรองพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเรามีเป้าหมายยังไงมั่งที่ที่เราอยากจะได้รับผลตอบรับกลับมา
เราต้องการนะครับเป็นผู้นำของสหกรณ์ในอาเซียนนี่คือเป็นความคาดหวังนะครับของกรมเสริมสหกรณ์และก็กระบวนการสหกรณ์ในประเทศไทยเราอยู่ลำดับสามของเอเชียนะครับและก็เราก็อยู่ลำดับหนึ่งของอาเซียนทุกประเทศนะครับอยากจะให้เรานะครับไปช่วยเขานะครับในเรื่องของการสหกรณ์
อืม
เราก็พยายามนะครับพยายามที่จะว่าสร้างความสัมพันธ์นะครับก่อนที่จะเปิดเสรีอาเซียนอย่างแท้จริงเช่นนะครับเราจะให้ความช่วยเหลือทางด้านวิชาการเขาเราจะส่งคนไปแนะนำเขาเราจะส่งผู้เชี่ยวชาญไปแนะนำเขาที่ประเทศเขาทั้งหลายเหล่านั้นนะครับให้เขาช่วยกันพัฒนาสหกรณ์
ครับ ครับ อืม
แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับได้ของงบประมาณแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะครับเราจะตั้งศูนย์ฝึกอบรมนะครับสหกรณ์ในภูมิภาคอาเซียน
คือการเป็นผู้นำด้านสหกรณ์ในระดับภูมิภาคอาเซียน
ครับผม ครับ
นี่คือความคาดหวังและก็เป้าหมายของเรานะครับคือถ้ามองดูตามศักยภาพของประเทศไทยตอนนี้คิดว่ามีความพร้อมแค่ไหนในการก้าวไปถึงจุดๆนั้นฮะตามมุมมองของท่านรอง
ผมอยากจะเรียนกับท่านทั้งหลายครับว่าเราเนี่ยทุกคนนะครับมองเรานะครับแล้วก็อยากจะเอาเราเป็นแบบอย่างดังนั้นนะครับเราเลยปรารถนาตัวเองนะครับเราจะตั้งศูนย์นะครับฝึกอบรมสหกรณ์แห่งอาเซียนขึ้นมานะครับแล้วก็เราจะเชิญนะครับเชิญแล้วก็ผู้ที่สนใจและก็สมาชิกประเทศในอาเซียนนะครับมาอบรมที่เรานะครับและก็บางครั้งเราจะส่งผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับไปช่วยเหลือนะครับเขาที่ประเทศของเขาซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเราจะเจริญก้าวหน้าไปด้วยกันนะครับ
อืม ครับ ตรงนี้เนี่ยนะฮะคือเราตั้งเป้าไว้ขนาดไหนที่จะเห็นทุกอย่างที่เรา วางแนวทางเอาไว้ให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ
ที่แน่ๆครับเรื่องข้าวครับที่เราจะต้องบอกว่าเราจะเอาสิ่งที่ทุกคนร่วมกันได้ครับเพราะทุกคนในอาเซียนทานข้าวนี่คือเงื่อนไขที่ที่เปิดขึ้นมานะครับแล้วเราคาดการณ์ว่าต่อไปนะครับเราจะทำเรื่องอื่นเรื่องยางพารานะครับเรื่องมันสำปะหลังเรื่องข้าวโพดนะครับแม้แต่สินค้าอุตสาหกรรมมองดูตลาดของเรานะครับว่าเป็นญี่ปุ่นนะครับเป็นยุโรปนะครับเป็นอเมริกาผมบอกว่าถ้าเราขายอาเซียนนะครับเราได้กำไรมากกว่าเพราะว่าต้นทุนเราต่ำแค่ค่าขนส่งนะครับเราถูกกว่าหลายสิบเท่า
ครับ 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 ครับ
นี่นี่คือจุดเน้นของเราว่าเราต้องการเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียน หลายอย่างนะครับที่เราทำแล้วนะครับต้นทุนเราสูงนะครับเราก็ต้องให้ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนเรานะครับไปทำบางเรื่องนะครับเราทำแล้วยังคุ้มค่าอยู่เราก็ทำแต่ผมอยากจะเรียนกับท่านทั้งหลายนะครับว่า เกี่ยวกับประชาคมในเรื่องของสหกรณ์นั่นนะครับเราบอกว่าประเทศเรานะครับคงไม่เสียประโยชน์แน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้เลิกทำอะไรแม้แต่สักอย่างหนึ่งนะครับแต่เราจะปรับปรุงในสิ่งเหล่านั้นนะครับให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดภาษาของเราก็คือเราได้ผลประโยชน์สำหรับคนไทยมากที่สุดนะครับนี่คือความคาดหวังของกรมเสริมสหกรณ์ครับผม
ครับ อืม แล้วผลประโยชน์ต่างๆเหล่านั้นจะตกไปถึงสมาชิกสหกรณ์อย่างไรบ้างฮะ
ก็แน่นอนนะครับถ้าสหกรณ์นะครับเป็นหลักนะครับที่นำเอานะครับสมาชิกทุกคนเข้าไปเป็นประชาคมเดียวกับอาเซียนนะครับเราคงไม่เอาสมาชิกทั้งสิบล้านห้าแสนคนไป สัมพันธ์กับเขานะครับเพราะเราเสียเวลาและก็ปริมาณมันมากเกินนะครับเราคงใช้สถาบันนะครับหลักๆของเราจึงมีชุมนุมสหกรณ์ระดับชาตินะครับประมาณเจ็ดแห่งนะครับ
ครับ
ที่จะไปสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านนี่ตัวหลักนะครับแต่เมื่อชุมนุมเขาจะดูแลในเรื่องของวิชาการนะครับดูแลในเรื่องของข้อตกลงหลักนะครับแต่รายละเอียดนะครับจะให้สหกรณ์ที่มีศักยภาพนะครับที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ในภูมิภาคตรงไหนก็แล้วแต่นะครับที่มีความได้เปรียบตรงนี้มีความชำนาญตรงนี้นะครับไปทำนะครับผมยกตัวอย่างเรื่องข้าวครับสหกรณ์ที่มีความชำนาญนะครับก็คือภาคกลางนะครับกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือถามว่าที่กรุงเทพชำนาญไหมนะครับก็ชำนาญเรื่องขายข้าวครับนี่คือประเด็นนะครับว่า
อืม
แน่นอนนะครับเรื่องข้าวสมาชิกสหกรณ์เกษตรได้กลุ่มเดียวครับ
ครับ
แต่ถ้าเรื่องเงินนะครับก็เป็นสมาชิกสหกรณ์ภาคออมทรัพย์หรือเครดิตยูเนียนนะครับที่จะได้ประโยชน์เราจะแบ่งกันตรงนี้ครับ
อืม อ๋อ เพราะฉะนั้นก็คือเรื่องของการแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็การช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่เพียงแต่เฉพาะระดับภาค แต่ว่าต้องเกิดการแลกเปลี่ยนในระดับประเทศด้วยเหมือนกัน
ครับในในระดับอาเซียนเลยครับทีนี้
ครับก็ ในระดับอาเซียน เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับ เนื่องในปีสากลแห่งสหกรณ์นะครับ เรียกว่ากิจกรรมต่างๆที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ทำนั้น ก็เพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็งของขบวนการสหกรณ์ไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืนนะครับ แล้วก็ในปีหน้านะครับเราก็จะเป็นเจ้าภาพจากการประชุมรัฐมนตรีด้านการสหกรณ์ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ และท้ายที่สุดแล้วนะครับ ทุกประเทศทั้งในระดับอาเซียนหรือว่าในระดับที่ใหญ่มากกว่านั้น ก็จะเห็นบทบาทความสำคัญของระบบสหกรณ์ที่จะมีส่วนสำคัญในการนำไปใช้พัฒนาเศรษฐกิจ และก็สังคมโดยรวมของประเทศนั้นๆ ให้เติบโตอย่างเข้มแข็งแล้วก็ยั่งยืน วันนี้ขอบคุณท่านรองจิตรกรมากๆนะครับที่มาช่วยกันไขความกระจ่างในเรื่องนี้ และประเทศไทยก็มีความพร้อมในการเป็นผู้นำด้านสหกรณ์ในระดับอาเซียนแล้วหลังจากวันนี้เป็นต้นไป
ครับ ครับ
นะครับผมฟังท่านผมก็ภูมิใจในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันขอบคุณท่านมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับแต่ว่าสาระดีๆในรายการของเรายังไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับสามารถไปติดตามกันต่อได้ในช่วงของเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
คุณผู้ชมคะเรื่องเล่าชาวสหกรณ์สัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมมาที่เมืองแห่งประวัติศาสตร์อันล้ำค่าของไทยจังหวัดสุโขทัยนั่นเองค่ะเราจะมาติดตามภารกิจของคณะผู้บริหารกรมส่งเสริมสหกรณ์กันนะคะว่าจะมีความน่าสนใจอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับเป้าหมายนี้นะครับเราได้เริ่มเข้าร่วมโครงการกิจกรรมนี้ได้เริ่มดำเนินการมาในปี ห้าสี่ ห้าห้า แล้วก็ ห้าหก เป็นโครงการ สาม ปีครับในส่วนของการดูงานตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งของผลการวิจัย ซึ่งอันนี้เป็นส่วนของกรมวิชาการ แต่เข้ามาดำเนินการเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์ก็คือนิคมสวรรคโลกแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้นะครับเพื่อจะดูว่าพื้นที่ที่มีความเหมาะสมช่วงระยะเวลานะครับว่าช่วงไหนที่ดีที่สุดพื้นที่อย่างไรที่จะปลูกเมล็ดพันธุ์ได้ดี แล้วก็เป็นการฝึกเกษตรกรด้วยครับเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยนำความรู้เนี่ยนะครับไปใช้ในการผลิตเมล็ดพันธุ์
คุณผู้ชมคะคณะสมาคมศิษย์เก่าสถาบันพัฒนาชนบทสาธารณรัฐเกาหลีแห่งประเทศไทยได้นำเกษตรกรผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดจากจังหวัดนครสวรรค์และผู้ผลิตส้มโอจากจังหวัดสมุทรสงครามมาศึกษาดูงานที่นิคมสหกรณ์สวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะการศึกษาดูงานในครั้งนี้ได้ศึกษาเกี่ยวกับแนวคิดการผลิตถั่วเขียวในแปลงนาของสมาชิกสหกรณ์พร้อมทั้งมีการแลกเปลี่ยนแนวคิดประสบการณ์ระหว่างเกษตรกรผู้ปลูกถั่วเขียวและผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดค่ะพร้อมทั้งลงดูพื้นที่ในแปลงปลูกถั่วเขียว ซึ่งแปลงดังกล่าวนี้นะคะถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริมสถาบันเกษตรกรผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวชั้นพันธุ์จำหน่ายในระบบการปลูกข้าวค่ะ
ก็รู้สึกยินดีที่ทางกรมวิชาการนะครับ ได้นำเกษตรกรมาศึกษาดูงานที่นี่นะครับก็ คิดว่าอีกไม่เกิน สามเดือนนะครับผลผลิตก็จะออก ก็เราก็จะรู้กันว่า โครงการนี้จะประสบผลสำเร็จแค่ไหนนะครับแต่เราก็คาดหวังว่า โครงการนี้ น่าจะดีนะครับน่าจะปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็จะเป็นตัวอย่างให้กับ เกษตรกรในพื้นที่นิคมนะครับ ว่า แทนที่ในพื้นที่นิคมเนี่ย ทำนาปีละสามครั้ง ถ้าเขาหยุดสักครั้งหนึ่งมาปลูกพืชสลับนะครับเพื่อที่จะบำรุงดินด้วยแล้วก็ป้องกันเพลี้ยกระโดดด้วยนี่ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าถึงแม้รายได้จากการขายถั่วเขียวอาจจะต่ำกว่าข้าว แต่ว่าในระยะยาวแล้วนี่ถ้าเขาปลูกข้าวที่มีรายได้ดีเนี่ย แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งเพลี้ยกระโดดทั้งดินก็จะเสื่อม ซึ่งมันไม่คุ้มแล้วก็เป็นการใช้น้ำใต้ดินที่ ที่ไม่ประหยัดนะครับ เราก็เลยส่งเสริมให้สมาชิก ได้ปลูกถั่วเขียวนะครับตามโครงการนี้โดยมีพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเป็นพื้นที่นำร่องเป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรทั่วไปครับ
คุณผู้ชมคะ โครงการส่งเสริมสถาบันเกษตรกรผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวชั้นพันธุ์จำหน่ายในระบบการปลูกข้าวถือเป็นความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมวิชาการเกษตร เพื่อสนับสนุนวิทยาการการให้ข้อมูลและความรู้ในด้านเทคโนโลยีการผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียว ตลอดจนเพื่อส่งเสริมการปลูกพืชหลังนา และใช้ในการปรับปรุงดินให้กับพื้นที่ของเกษตรกรค่ะ ป้องกันการระบาดของแมลงและศัตรูพืช และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยลดการใช้น้ำในการปลูกพืชได้อีกด้วยค่ะ
มาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้ผมมีไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านที่เขียนเข้ามาสองฉบับด้วยกันนะครับท่านแรกครับมาจากอำเภอเมืองสมุทรสงครามครับคุณเฉลิมวงหยันเขียนมาบอกว่ารายการของเราเป็นรายการที่น่าสนใจขอให้นำเสนอสิ่งที่ดีให้กับคนไทยตลอดไปนะครับขอบคุณมากๆครับส่วนฉบับที่สองมาจากบางขุนเทียนในกรุงเทพมหานครนี่เองคุณกุลปริยาพันโชตินะครับเขียนมาบอกว่ารับชมรายการของเราและเห็นว่าเป็นรายการที่ให้ความรู้ความเข้าใจกับสมาชิกทุกคนและก็ช่วยให้สมาชิกสามารถบริหารการเงินและให้สหกรณ์นั้นอยู่ได้อย่างยั่งยืนมุ่งสู่ประชาคมอาเซียนได้ภายในอีก สี่ถึงห้า ปีข้างหน้าอันนี้ก็เป็นความมั่นใจของคุณกุลปริยาพันโชตินะครับจากบางขุนเทียนขอบคุณไปรษณียบัตรทั้งสองฉบับนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นแนะนำติชมรายการเพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนารายการของเราให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ถูกใจท่านผู้ชมนั่นเองนะครับซึ่งทั้งสองฉบับนี้เราก็จะจัดส่งเสื้อของรายการส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยนะครับส่วนท่านอื่นๆสามารถส่งเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้หรือเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ซี พี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ ท่านผู้ชมครับระบบสหกรณ์นั้นถือว่ามีส่วนสำคัญกับประชาชนในทุกสาขาอาชีพทุกระดับนะครับซึ่งสหกรณ์นั้นถือว่าเป็นสถาบันทางเศรษฐกิจที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตและก็แก้ไขในการประกอบอาชีพนะครับหลายประเทศนั้นได้มีการนำสหกรณ์ไปใช้ในการแก้ไขปัญหาความยากจนแล้วก็ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำครับประเทศไทยเองก็เหมือนกันได้มีการพัฒนาระบบสหกรณ์ไทยมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์และประชาชนทั้งประเทศให้กินดีอยู่ดีขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ